สวัสดีครับผมชื่อน้ำปูนะ มียี่สิบเจ็ดตัวนะก็เริ่มจากกล่องแรกเลย ก็จะคือคอสมอสนะ คอสมอสนี่ คอสมอสเอออันนี้ก็คอสมอสตมีกระดูกด้วยต่อมีกระดูกอ่ะแค่นี้ กล่องต่อไปนะก็จะเป็น ซีโร่อุลตร้าแมนซีโร่ อุลตร้าแมนซีโร่อ่ะอ่ะอ่ะ ซีโร่ก็จะเป็นตัวเออ กล่องต่อไปนะ ก็จะคือชื่อ อันนี้คือวิลโลไนท์อ่ะมิลโลอ่ะ มิลโลไนท์ มิลโลไนท์ก็จะยืนไม่ค่อยได้ อ่าแค่นี้โอ๊ย อ่า มิลโลไนท์จะ อ่ะ โอเคอ่ะเห็นนี้ก็ยืนไม่ค่อยได้ ให้ทำนี้